สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox นะครับใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้มีเกาะใหม่เข้ามานะครับ ใน patch ที่ 20.1 หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีเกาะ kitsune นะครับโผล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเกาะนี้นะครับ มันจะ สามารถ drop item ใหม่ๆนะครับ ที่เข้ามานะครับ หลักการของมันนะครับก็คือให้เราออกเรือไปนะครับที่ เขต 6 นะครับ แล้วก็เป็นคืน full moon เท่านั้นนะครับ มันถึงจะเจอเกาะ kitsune นะครับ หลังจากที่เราเจอเกาะแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเก็บลูกไฟนะครับ สีขาวๆนะครับ พอเก็บเสร็จนะครับ ก็จะสามารถนำลูกไฟไปแลกของรางวัลต่างๆ ได้นะครับ ก็คือถ้าเราเก็บลูกไฟได้นะครับ น้อยกว่า 20 ดวงแล้วเอาไปแลกนะครับ มันก็จะสุ่มเงินให้เราแล้วครับ แล้วก็ fragment นะครับ 2 อย่างนะครับ แต่ถ้าเรานะครับ เอาลูกไฟมากกว่า 20 ดวงขึ้นไปนะครับ มันจะสุ่มของได้ประมาณ 6 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ จะได้คาถานะครับคาถาจิ้งจอกนะครับ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นหน้ากาก kitsune นะครับ อย่างที่ 3 ก็จะเป็นโบของ kitsune นะครับ อย่างที่ 4 ก็คือจะ drop ฮาคิสีให้เรานะครับ จะมี2สีนะครับ อันที่ 3 ก็คือจะ drop title นะครับ อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือจะ drop ผลปีศาจนะครับ ซึ่งโอกาสจะน้อยมากเลยนะ ของโอกาสที่เราจะสุ่มได้ผลปีศาจนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะ ลองไปหาเกาะดูนะครับ มาเราจะมาดูวิธีการ หาเกาะนะครับ ตอนนี้ คืนต่อไปจะเป็นคืน full moon นะครับ พอพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะผมก็จะล่องเรือไปที่เขต 5 นะครับ เพื่อที่พอมันขึ้นว่าเป็นคืน full moon ปุ๊บผมก็จะไปเขต 6 แล้วเกาะมันก็จะโผล่ทันทีเลยนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะครับ จะสังเกตว่าเราอยู่โซน 4 อยู่นะครับ เราสามารถ ล่ากับเพื่อนก็ได้นะครับ พอดีตอนนี้ผมมีเพื่อนอยู่ 2 คนนะครับ ก็แยกย้ายกันหาเกาะนะครับ จะมีคนหนึ่งนะครับที่จะไปกดเปิด quest นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมหยุดรอที่เขต 5 ก่อนนะครับ รอให้มันขึ้น คืน full moon ก่อนนะครับ ถึงจะไปเขต 6 นะครับ ใกล้แล้วนะครับ อันนี้ฉลาม อันนี้เลยเข้าเขต6แล้วก็ถอยมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้น full moon นะครับ โอเคนะครับ ขึ้นคืน full moon แล้วนะครับ ให้เราไปที่เขต6ได้เลยนะครับ เจอแล้วนะครับ ผมขับเข้ามานิดเดียวก็เจอแล้ว นี่ก็เป็น เกาะของ kitsune นะครับ เดี๋ยวผมรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในนะครับ นี่นะครับพอเข้ามามันจะมีไอ้ก้อนตัวนี้อยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราทำการเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ แล้วก็กด E นะครับ มันจะเป็นการเปิด quest นะครับ พอ quest เริ่มเนี่ยเราก็จะทำการเก็บลูกไฟนะครับ ลูกไฟสีขาวๆนะครับ ซึ่งผลที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นผลประตูนะครับ หรือไม่ก็ผลพระผลช้างนะครับ ที่ เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ มันจะได้จับง่ายๆนะครับ ผลประตูก็คลิกปุ๊บมันก็จะวาร์ปไปเอานะครับ มันจะสะดวกนะครับ หรือใครจะเอาผลที่บินได้ก็ได้นะครับ ก็บินเก็บ แต่ว่ามันจะ จุกนะครับไอ้ลูกไฟนี่มันจุกเรานะครับ ดังนั้นให้เอาพระเอาอะไรดีสุดนะครับ มันจะตัวใหญ่นะครับ เก็บง่าย อันนี้เดี๋ยวผมรอเพื่อนนะครับ ถ้าเรากดเปิด quest ปุ๊บเนี่ย เวลามันจะนับถอยหลังทันทีนะครับ ถ้าเพื่อนเรามาช้าหรือยังมาไม่ถึงเนี่ย ก็จะเสียเวลาไปเฉยๆนะครับ ดังนั้นให้เรารอเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนมาถึงปุ๊บแล้วกด รับ quest ทีเดียวนะครับ จะได้ทำด้วยกันนะครับ quest นี้ใครกดก็ได้นะครับ ใครกดปุ๊บเนี่ย มันนับถอยหลังทันทีเลยนะครับ ดังนั้นเราก็รอเพื่อนก่อนนะครับ แต่ถ้าใครทำคนเดียวก็สามารถกดได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นปุ่ม E ให้กดนะครับ ซึ่งผมเคยหามาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ผมหาได้ประมาณ 21 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแลกของให้ดูด้วยนะครับ เวลาเปิด quest เนี่ย คนที่เปิด quest เนี่ย มันจะขึ้น cutscene นะครับ ขึ้นมา พอ cutscene จบแล้วเราก็สามารถล่าลูกไฟได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมรอเพื่อนอีกคนหนึ่งก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้เพื่อนมาแล้วนะครับ ผมก็กด E เปิดนะครับ มันก็จะขึ้น cutscene ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการหาได้เลยนะครับ อันนี้ผมมีอยู่ 21 อัน เดี๋ยวผมลองแลกก่อนนะครับ ผมเคยหาไว้แล้วนะครับ กด submit ไปนะครับ โอเคนะครับ ได้ Dragon Trident นะครับ ก็คือได้หอกแล้วนะครับ หอกใหม่ ตอนนี้หอกใหม่เข้าตัวเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาลูกไฟกันต่อนะครับ วิธีหาลูกไฟก็มันจะเกิดอยู่ไม่หน้าเกาะก็หลังเกาะนะครับ2ที่นะครับ มันจะมีลูกไฟดวงหนึ่งตามเรานะครับไม่ใช่ดวงนี้นะครับให้เราเก็บลูกอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองว่ายไป ด้านหลังเกาะนะครับ โอเคจะเห็นเพื่อนเรากำลังไล่เก็บนะครับ ซึ่งมันจะเป็นการเก็บของใครของมันนะครับซึ่งเราจะมองไม่เห็นของกันและกันนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาแย่งเรานะครับ มันจะเป็นของใครของมันนะเราก็ไล่เก็บได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าพอเราวิ่งไปใกล้ลูกไฟลูกไฟมันจะหนีเรานะครับ แต่พอดีผมใช้ผลพระก็คือมันเป็นวงกว้างมันก็เลยหนีไม่พ้นนะ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช้ผลพระแล้วใช้ ผลเล็กๆอย่างเงี้ยก็ ต้อง ใช้ความเร็วครับในการเอาลูกไฟ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เกณฑ์การแลกลูกไฟนะครับถ้าเราเก็บได้10ลูกแล้วเราไปแลกนะครับ มันจะได้เงินนะครับเงินเบลีหรือว่า fragment นะครับมันจะสุ่ม2อันนี้นะครับ แต่ถ้าเราเก็บได้20ลูกไฟนะครับแล้วไปแลกนะครับมันจะสุ่มให้เรา6อย่างนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในตอนแรกนะครับก็จะมีหอก มีหน้ากากนะครับมีริบบิ้นนะครับมีฉายาแล้วก็มีฮาคิสีนะครับ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็น ผล kitsune นะครับผลปีศาจ kitsune นะครับซึ่งอันนี้จะ drop ยากมากนะครับ ดังนั้นแนะนำเลยนะครับให้เก็บถึง20ลูกก่อนนะครับแล้วค่อยไปแลกนะครับ การที่จะได้รับของรางวัลมันจะเป็นการสุ่มนะครับ ตอนนี้ผมเก็บได้17ลูกแล้วนะครับ แล้วการแลกของรางวัลนะครับลืมบอกนะครับ ตรงนับถอยหลัง5นาทีนี้นะครับถ้ามันนับถอยหลังเหลือ0เมื่อไหร่นะครับเราจะไม่สามารถแลกของรางวัลได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราเก็บครบแล้วนะครับให้เราไปรีบไปแลกของรางวัลก่อนเลยนะครับก่อนที่มันจะหายไปนะครับ ตอนนี้ผมได้22อันแล้วนะครับ เวลาเหลือ1นาทีนะครับ เดี๋ยวรอเวลาใกล้จะหมดนะครับเราจะไปแลกกันนะครับ แต่สำหรับใครที่แลกไม่ทันนะครับเราก็สามารถหาเกาะ รอบต่อไปนะครับแล้วก็ไปแลกได้เลยนะครับ มันยังเก็บไว้ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับเหลือ40วินะครับเดี๋ยวผมไปแลกเลยแล้วกันนะครับ น่าจะได้แค่26อันแค่นี้นะครับ เราก็ไปที่ ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับกดแลก กด E สุ่มไปนะครับ Submit ไปโอเค ได้ฉายานะครับ Tail Beat นะครับ รอบนี้ได้ฉายานะครับ ถ้าเวลาเหลือแล้วก็มาเก็บต่อได้นะครับ ก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับจนได้ของครบนะครับ นี่ก็เป็นการเล่นเกาะใหม่นะครับ โอเคถ้าเวลาเหลือ0นะครับมันก็จะว่า the blue moon fade away นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับว่าถ้าเวลาหมดแล้วมันจะไม่สามารถกด E แลกของได้นะครับ ผมจะพาไปดู นี่นะครับพอเดินไปใกล้ปุ๊บหินมันก็จะไม่เรืองแสงแล้วนะครับ มันก็จะไม่สามารถแลกของได้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ หาเกาะใหม่นะครับ แล้วก็วิธีการ แลก ของใหม่ๆครับใน patch นี้นะครับ ใน patch kitsune นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้กันได้นะครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ